ช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆหลายคนกำลังตะลุยข้อสอบเก่าคณิต1ไม่ว่าจะเป็นปีไหน 6 4 6 8 5 5 6 8 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่ทุกคนเจอปัญหาคือทำไม่ได้ ทำได้ทำไม่ได้อะใช้คำนี้กันทำไม่ได้ซึ่งพี่เคยผ่านมาก่อนพี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกันเอาตรงๆแบบเราเก็บเนื้อหามาประมาณ1ซองข้อสอบเอ็นมามันพี่มาทำก็ทำไม่ได้เพราะว่าเมื่อเหมือนที่พี่เล่าในคลิปบ่อยๆแบบ 8-9 ปีที่แล้วอะที่พี่แบบเราก็เก็บเนื้อหามาแล้วนะทำข้อสอบ N มาจิ๊ดหนึ่งแพทหนึ่งมาจิ๊ดหนึ่งพอมาทำข้อสอบพวกคณิต1คณิต alevel อะโอ้โหกี่ข้อเนี่ย30ข้อมั้งทำได้5ข้อซึ่งพอไปคิดเป็นคะแนน18คะแนนแล้วแม่งไปถามเพื่อนที่เป็นติวเตอร์มันไล่พี่ไปทำอาชีพอื่นเพราะว่าอะไรโอ้โห18คะแนนมึงไปสอนใครได้มึงอย่าไปสอนเด็กเลยเด็กตกหมดเลยเด็กทำไม่ได้หมดเลยเขาให้ไปทำอาชีพอื่นไล่ไปทำอาชีพอื่นอย่างเงี้ยแต่แบบที่พี่บอกเราเมื่อกี้ว่าแบบเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราเชื่อถ้าเราเชื่อว่า50บวกทันเดี๋ยวแม่งจะทันเองถ้าเราเชื่อว่ากูเก่งกูทำได้กูสอบติดเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าพี่เชื่อว่าเฮ้ยพี่ทำไม่ได้หรอกสอนใครไม่ได้หรอกกูไม่เก่งกูนู่นกูนี่มันก็จะเป็นแบบนั้นแต่พี่อยากให้เราเชื่อฝั่งนี้ไงอยากให้เราเชื่อว่าเฮ้ย กูเก่งเว้ยกูทำได้เว้ยกูสอบติดเว้ยกูไอ้50บวกบวกเว้ยกูแม่งไอ้60บวกบวกเว้ยเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันเราจะต้องเชื่ออันนี้แบบมันเชื่ออันไหนมันจะได้เราต้องเชื่ออันนี้เราต้องเชื่ออันนี้ว่ากูเก่งกูทำได้กูมีไฟกูสอบติดกูนู่นกูเชื่อแต่สิ่งที่แม่งดีกับตัวเองสุดท้ายพี่เชื่อแบบนี้พี่ก็ไปถามคนอื่นแทนถามน้องถามครูถามเพื่อนถามรุ่นพี่จนสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่ก็ทำได้หมดและเข้าสอบจริงพร้อมเด็กๆนะสุดท้ายจากไอ้18คะแนนอะ ไอ้18คะแนนอะเป็น54คะแนน สิ่งที่พี่จะแนะนำคือคงไม่ต้องขายคอร์สแหละเรารู้อยู่แล้วสิ่งที่พี่จะแนะนำก็คือ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราลองทำได้ประมาณหนึ่งแล้วแบบเฮ้ย พี่ผมติดติดขัดขัดว่ะพี่ทำไม่ได้ว่ะนู่นนั่นนี่ว่ะให้เราเรียนไปพร้อมเฉลยไม่ต้องลองทำเองย้ำอีกหนึ่งรอบนะไม่ต้องลองทำเองจะลงกับใครก็ได้พี่ไม่สนใจไม่ลงกับพี่ก็ได้หรือไปลงใครไม่พี่ไม่สนใจจะเรียนฟรีก็ได้ ดูไปพร้อมเขาเลยเรียนไปพร้อมเขาเลยทำไปพร้อมเฉลยของเขาเลยและค่อยเอามาทำซ้ำอีก 2-3 รอบอย่าลองทำเองนะเพราะถ้าลองทำเองอ่ะเราจะหมดไฟแบบพี่อ่ะเราก็จะมาคิดว่ากูจะทำได้ไหมจะสอบไม่ต้องทำไปพร้อมเขาเลยแบบสมมติเขาเปิดมาข้อหนึ่งปุ๊บลองดูเฉลยในเน็ตดูสีแดงโน่นนี่ทำไปพร้อมเขาเลยไล่แต่ละข้อและค่อยมาทำซ้ำเองอีก 1-2 รอบ แบบข้อไหนไม่ได้จริงข้ามแม่งเลยเน้นข้อที่แบบเฮ้ยกูพอไปไหวนะกูไปต่อไหวนะเน้นกลางๆง่ายๆก็ได้เอาให้แม่งแบบได้ครบเห็นภาพรวมมากที่สุดอะพี่ว่าเท่านี้แม่งพอแล้ว50บวกอะ เนาะลองเอาเทคนิคนี้ไปทำดูนะย้ำอีกหนึ่งรอบนะ ไม่ต้องลองทำเอง เรียนไปพร้อมติวเตอร์ที่แบบที่เราสอนเราหรือตามในเน็ตตามอะไรก็ได้เราคงเข้าใจอยู่แล้วเนี่ยเออประมาณนั้น ถ้าใครไม่อยากไปลองเอง เพราะอีกแค่ 1 เดือนเท่านั้น พี่ได้สอนไว้ในคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel ในคอร์สพี่จะพาลุยข้อสอบเก่า 55 จนถึง 68 14 ปีย้อนหลัง แต่ถ้าใครอยากลุยแค่ 5 ปีย้อนหลัง พี่ได้สอนไว้ในคอร์สตะลุยโจทย์คณิต 1 โค้งสุดท้าย และถ้าใครไม่มีพื้นฐานมาเลย พี่แนะนำเป็นคอร์ส 7 บทคณิต 1 ทำ 50 บวกบวกจบได้ใน 1 เดือน ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign นะครับ พี่มั่นใจว่าทุกคอร์สมันจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน